สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้จะสอนการเพิ่ม QGIS Field Combo Box เข้าไปนะใน QtDesigner นะครับ เพิ่มเข้าไปในปลั๊กอินที่เราได้สร้างไว้แล้ว เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะใช้ตัว Signal กับ Slot นะครับ ในการเชื่อมระหว่าง QGIS Map Layer Combo Box กับ QGIS Field Combo Box นะครับ เพื่อให้หัวคอลัมน์หรือว่า Field เนี่ยนะครับ ในชั้นที่เราเลือกใน Map Layer Combo Box เนี่ยไปแสดงนะครับใน QGIS Field Combo Box โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตามกัน คือทีนี้เราก็ไปเปิด Q QtDesigner นะฮะ ซึ่งยังไม่ได้ปิดนะครับ ยังไม่ได้ปิดอ่ะทีนี้เราจะ add เข้าไปละ มันอยู่ตรงนี้ Q Field Combo Box ตรงนี้นะครับ Field Combo Box โอเค แล้วก็วางแล้วก็จัดซะหน่อยนะฮะ ตัวนี้คือตัวนี้ M Field Combo Box ตรงนี้นะครับ คือตัวบนเนี่ย ตัวบนเนี่ยชื่อตัวนี้นะครับ Map Layer Combo Box ก็คือคลิปที่แล้วก็จะมีสาม layer มี raster หนึ่ง มี vector สอง ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเลือกแต่คลิปนี้เราจะเลือกแต่ layer ที่เป็น vector เพื่อที่จะดูหัว field หัวตารางมันนะดูซิว่าเราจะทำยังไง ถ้าเราทำอย่างนี้วางตรงนี้ปุ๊บ เราก็เซฟนะครับ เพื่อที่จะไป compile Control S นะครับ แล้วก็มากลับมาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง Command Prompt ซึ่งยังไม่ได้ปิดนะ ยังไม่ได้ปิด ก็กดลูกศรขึ้น เลือก พี บี ทู Command เอ่อ Compile นะครับ เป็นคำสั่งเดิมนะ เราจะทำ Compile แล้วก็ Deploy นะครับ ทุกครั้งที่เราทำการแก้ไขนะครับโค้ดหรือว่าแก้ไขตัว QtDesigner นะครับ Dialog ของเรา โอเค P พี บี ทู Compile ก่อน หลังจากนั้นก็กดลูกศรขึ้นอีก เพื่อใช้คำสั่งเดิมที่เราเคยใช้ เดี๋ยวหา พี บี tool deploy แล้วกด enter นะครับ แล้วตอบ yes ไป โอเค ตอบ yes ไป แล้วกลับไปที่ กลับไปที่ QGIS เพื่อที่จะดูว่า เอ๊ะ มัน มันเพิ่มให้เราหรือยังนะครับ มันเพิ่ม Q QGIS Field Combo Box ให้เราหรือยังนะครับ เราไปที่ plugin ก่อนนะแล้วก็ไปกดอย่างเงี้ยนะเพื่อจะ refresh มัน หลังจากนั้นก็ reload นะครับ plugin plugin reloader นะ Plugin Reloader นะครับ ปลั๊กอิน ไอ ที ไอ ดี ของเรานะฮะ นี่มาละมาละเราลองกดสามเหลี่ยมสิ เอ้ยลองกดนี่ก่อนเลือกก่อน เลือกชั้นก่อน ก็กดสามเหลี่ยมอ่าตอนแรกก็เลือกเวกเตอร์ใช่ไหมครับกดเอ๊ะมันไม่มานะครับมันไม่มา ไม่มันคืออะไรไม่มาคือ ไอหัวตารางอ่ะมันไม่มานะอย่างเราเลือกยม basin เนี่ยเราต้องการจะดูว่ายม basin มีหัวตารางอะไรบ้างไม่มาหัว field นะ เพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่มีการเชื่อมโยง ของสอง combo box นี้ ก็คือ combo box ตัวนี้ก็คือเราเลือกนะฮะ เราเป็น signal ที่เราเลือกไป เรายังไม่ได้บอกว่าให้มันไปแสดงอะไรตรงไหนไม่มีการเขียนโค้ดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะ จริงๆเราต้องเขียนโค้ดกำกับว่าเออถ้าเราเลือกตรงนี้ มีอีเวนท์ที่เราเลือกคลิกปุ๊บเลือกปั๊บให้มันมาแสดง ค่าเอาค่าอะไรมาแสดงอีกนะฮะ นั่นก็คือแสดงว่าเราจะต้องไปเขียนว่าเออ ต้องให้ เข้าไปตรงเนี้ย นะครับเข้าไปหาว่ามีหัว field ชื่อว่าอะไรบ้าง แล้วนำหัว field นั้นเก็บไว้ใน list แล้ว แสดง list พวกนั้น ลงใน combo box ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ต้องเขียนโปรแกรม แต่ทีนี้ โอเค ทีนี้เรากลับไปที่ QtDesigner นะ ที่บอกว่าเขียนโปรแกรมเมื่อกี้เราไปเขียนใน pycharm นะแต่ทีเนี้ย QtDesigner เนี่ยมันเป็นกราฟิกอย่างเดียว มันเราเรากลับมาแต่ว่ามันก็มีตัวช่วยอยู่ก็คือเราไม่ต้องเขียน เราไม่ต้องเขียนโค้ด ให้มากนักนะครับ ไอ้อะไรที่มันมีที่ QtDesigner เขามีให้อยู่แล้วเนี่ยเราใช้นะฮะตรงนี้ ตรงนี้มันมีอยู่ก็คือมันมี edit signal and slot เรากดตรงนี้นะ แล้วเรามาเลือกตรงนี้มันจะเป็นสีแดงอยู่ แล้วเราก็กดค้างไว้นะฮะจากสีแดง มาสีแดงอีกอันหนึ่งข้างล่างเนี่ย ปึ๊บแล้วก็ปล่อยนะฮะ พอปล่อยปุ๊บเนี่ย ปล่อยเมาส์นะฮะ เราก็มาเลือกฝั่งนี้จะเป็น map layer combo box ตรงเนี้ยก็คือ จะเป็นตรงนี้ เป็นพวก event ของตัวนี้ นะครับว่าเราทำอะไร นะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ฟังก์ชันต่างๆนะฮะฟังก์ชันต่างๆของตัวล่างเนี่ย ของ Field Combo Box ก็คือเราเชื่อมกันเรา Signal แล้วก็ Slot นะครับ Signal อยู่ตรงนี้แล้วก็ Slot Signal เราจะเอาอะไร Signal เราจะเอาคือ Layer Change ตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็น drop down ตรงนี้นะเราเลือก Layer Change ถ้า Layer Change ปุ๊บแล้วจะให้เกิดเหตุการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลง นะเหตุการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงเราเลือกเป็น set layer ตรงนี้นะครับ set layer ตรงนี้อ่านะครับ signal ก็คือตรงนี้ส่งสัญญาณตรงนี้ไป layer change แล้วก็ให้ไปทำตรงนี้ set layer นะครับ set คำว่า set layer เนี่ยมันก็จะนำหัว field มาแสดง อันนี้ก็กดโอเคนะครับ กดโอเค มันก็จะมีเนี่ย อันนี้บอก layer change set layer โอเค เราทำไง เราก็ Ctrl S นะครับ Ctrl S หรือว่าจะ save ตรงนี้ก็ได้ ไฟล์ save จากนั้นเราก็กลับไปที่ command prompt ของเรา ยังอยู่ในอันเดิมนะฮะ แล้วก็ทีนี้ก็กดลูกศรขึ้น pb tool compile กด compile หนึ่งครั้ง แล้วก็ deploy deploy หนึ่งครั้ง แล้วก็กด Y นะฮะ มันจะขึ้นมาเหมือนเดิม โอเค ทีนี้เรารู้ละ เราไปที่ plugin manage เหมือนกด refresh หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ reload นะครับ reload ดูซิว่ามันเมื่อกี้เรากดมันไม่แสดงให้เรานะ ตอนแรกไม่แสดงหัว field ให้เรา ตอนนี้เราจะกดอีกทีปึ๊บอ่าแสดงแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันมาละนะฮะ มันมาละ A มี object ไอ ดี area perimeter basin ตรงนี้นะครับ name e area เนี่ย อันนี้คือหัวตารางของไฟล์นี้ของชั้นข้อมูลนี้นะฮะนี่อ่าอย่างเงี้ยมาละนะอันนี้ต่อไปเนี่ย คลิปต่อไปนะฮะหมายความว่าเราเลือกอย่างนี้ปุ๊บ คลิปต่อไปเนี่ย เราต้องการที่อย่างกับว่า perimeter เราเลือก perimeter หัว field ตรงนี้นะฮะพอเรากดโอเคปุ๊บ เราอยากจะให้มี message วิ่งตรงนี้นะเราบอกว่าเราเลือก perimeter นะพอเรากดโอเคนะฮะกดโอเค แสดงว่าเราจะต้องไปแก้โค้ดทำโค้ดอะไรสักอย่างนะฮะ หรือว่าเพิ่มโค้ดอะไรสักอย่างใน pycharm นะครับ ใน pycharm ในส่วนของ run นะครับ ในส่วนของ run เนื่องจากว่าถ้า run เนี่ยจำได้ไหมฮะ ที่จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมบอกว่าถ้ากดโอเคปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันจะส่งค่า true ค่า true คือค่าจริงครับพอค่าจริง if if true แล้วมันก็ลงมาใน loop if ตัวนั้นนะครับ ในส่วนของ pycharm ที่บอกว่า ตรงนี้เป็น dialog อ่าตรงนี้เป็น plugin ตรงนี้อ่านี่นะ เนี่ย มันมี self dialog self dialog ก็คือมันอ้างถึงตัว dialog ทั้งหมดนะครับ dialog ทั้งหมดเนี่ย result โดยที่บอกว่าถ้า result เนี่ย ถ้า OK was pressed ก็คือกดกด OK ใน dialog มันก็จะเป็น true เป็นจริง เป็นจริงปุ๊บก็เข้า loop นี้ เราก็เลยเขียนโค้ดอะไรสักอย่างที่จะไปบอกว่าเออให้เอาค่าหัว field เนี่ยมาแสดงนะมาแสดงใน message เดี๋ยวจะจะเป็นการสาธิตนะในคลิปถัดไปนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ